นี่นะคะ มาวินค่ะ ตัวน้อยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเข็นไปไหนค่ะ มาวิน ทิตาทิตานี่ค่ะ อืม ไปไหนมานี่แล้ว <laughs> มาวินมานี่ เฮโดนะเฮโดนะไปไหนแล้วลูก มาเร็วเร็วคมคม คมมาวิน อันนี้ไว้หลังรถ ไปไหนมาวินมานี่ <laughs> ช่วยเข็นของช่วยเข็นของมามามาคอมคอมคอม เฮโดอะไรล่ะ มาเร็วไปแล้ว